ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่อง ทุกคนนะครับ สุขุสุขคน นะครับเอามาเบิ่งกันนะครับ อ่ะมื้อนี้หลังจากฝนตก เพิ่งหยุดไปแล้วจะมาอีกแล้วก็มาจีบสาวลาวกันต่อสันแล้วพี่น้อง FC นะครับ ไปติดตามแนวทางลาวพัฒนากันต่อนะครับพี่น้อง FC นะครับ ของวันพุธเด้อวันพุธนะครับ วันพุธที่30 สิงหาคมนะครับ2566กันนะครับ วันพุธนะครับวันพุธ เนี่ยลาวพัฒนากันนะครับ นะครับ เซียนนาดี นะครับพี่น้องเซียนนาดีเด้อ มาเบิ่งกันนะครับ ลาวพัฒนาของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง งวดที่แล้วนะครับก็แตกขึ้นกันเอาก่อนพี่น้อง FC จะไปเบิ่ง งวด วันที่30มาเบิ่งผลออกกันนะครับแอดจะให้ทุกคลิปให้เบิ่งทุกคลิปเพื่อพี่น้องกันเริ่มกันนะครับ เบิ่งผลออกนะครับผลออก หวยลาวเลข6ตัวเด้อให้6ตัว826 480 826 480เลข3ตัว480นะครับ480ส่วนล่าง2ตัวก็คือ64นะครับ64มีคนโชคดีวะน้อนะครับ มีคนโชคดีโชคดีกะ ว่ากันไปนะพี่น้อง FC เอาทีนี้มาเบิ่งกันนะครับหลักฐานนะครับ หลักฐานของเซียนนาดี นะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นจังไดมาเบิ่งกันนะครับ เซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC นะครับ วันจันทร์ที่28ที่ผ่านมาให้วิ่งบนล่าง8กับ1นะครับ8กับ1นะครับ เขาเลขวิ่งนะครับเขาเลขวิ่ง8บนนะครับ8บน นะครับ8บน จับคู่เส้นนาดีจับคู่08ออก80นะครับพี่น้อง ออกคือออก80เส้นนาดีให้08นะครับ นี่ครับพี่น้อง FC ผลออกนะครับ เส้นนาดี ให้วิ่ง8กับเขา8บนนะครับ8บน ส่วนล่างนะครับเส้นนาดีจับคู่80นะครับ0 08นะครับ08ออก80นะครับ หวยออก480เจ้าหน้าที่ให้08เข้าตัวกลับนะครับเด้อตัวกลับ เพราะมันตัวตรงนะครับเข้าตัวกลับนะครับ ของเซียนนาดี08ตัวกลับนะครับ นี่ครับพี่น้อง FC ของเซียนนาดีกันนะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันนะครับงวดนี้นะครับงวดประจำวัน วันที่30คือวันจันทร์นะครับวันพุธพี่น้อง FC วันพุธที่30นะครับ30ก่อนวันหวยออกนะครับ เซียนนาดีนะครับเซียนนาดี วันนี้ให้มาตัวใดเอาเบิ่งกันนะครับ วิ่งรูดบนล่างกันนะครับ วิ่งรูด บนล่าง นะครับวิ่งรูดบนล่างนะครับ วิ่งรูดบนล่างงวดนี้ มาตัวเดียวกันแล้วครับพี่น้อง FC 7กับ8นะครับเลขวิ่ง7กับ8นะครับ7กับ8นะครับพี่น้อง FC นะครับ เซียนนาดีให้วิ่ง7กับ8นะครับ7กับ8เด่นทอๆกันนะพี่น้องเด่นทอๆกันเด่น7เด่น8นะครับผมมีตัวใดเป็นพระเอกนางเอก นะครับทอกันนะครับ7กับ8เด่น7เด่น8กันนะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าเซียนนาดีจับคู่ มีตัวใดกันแน่นะครับมาเบิ่งกันนะครับ งวดนี้จับคู่กันที่74นะครับ84นะครับ76 56กันนะครับ74 84 76 56นะครับ 73นะครับ 83โอ้85พี่น้อง FC 85นะครับ85เด้อพี่น้อง FC 85นะครับ63นี่นะครับพี่น้อง และ86นะครับ งวดนี้เซียนนาดีบ่มีตกกันนะครับบ่มีตกกัน นะครับ งวดที่ได้ให้6คู่นะครับให้6คู่ งวดนี้ให้มา1 2 3 4 8คู่ นะครับขึ้นนะครับขึ้นเพิ่มไปอีก2ตัว2คู่ นะครับงวดที่แล้ว6คู่ งวดนี้8คู่นะครับเซียนนาดีนะครับ เซียนนาดี นะครับงวดที่แล้วเบิ่งกันควบคู่กันไปนะครับ งวดที่แล้วเซียนนาดีให้จักคู่ มาเบิ่งกันนะครับ นี่ครับงวดที่แล้วนะครับพี่น้อง FC งวดที่แล้ว เซียนนาดี ให้วิ่ง8กับ1นะครับวิ่ง8กับ1ก็เข้าที่08เข้าตัวกลับนะครับเข้าตัวกลับ งวดที่แล้วเซียนนาดีให้6คู่นะครับ6คู่ เพิ่มตัวกันตัวหนึงเป็น9เป็น7คู่ งวดที่นี่งวดนี้นะครับงวดนี้เซียนนาดี นะครับเซียนนาดีให้มาก8คู่ไม่ตัวเน้นพร้อมพี่น้องไม่ตัวเน้นพร้อมเซียนนาดี นะครับลืมไปนะครับเนาะ เซียนนาดีเน้นที่ติด4 7 4 8 4นะครับ73 85นะครับนี่เน้น4คู่นะครับเน้น4คู่ นะครับ ให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ตรงแล้วครับพี่น้องตรงแล้ว นะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้เอาไปพิจารณาเบิ่งชอบค่อยเอานะครับ ว่าชอบก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางกันเท่านั้นเด้อเป็นแนวทางกันเท่านั้น นะครับ แต่ละอาจารย์แต่ละท่านเป็นสูตรไผสูตรมันนะครับ สูตรของอีฉันก็เก่งสูตรของอีฉันก็เก่งนะครับ สูตรไผสูตรมันนะครับเก่งกันทุกคนแหละพี่น้องแต่บ่เก่งก็คำนวณบ่ได้หรอกเนาะ ขอให้โชคหมานกันนะครับกับลาวพัฒนาของเซียนนาดีกันนะครับ